สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมาพามาชมพระปิดตาครับผม พระปิดตา พระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น เป็นผงกระเบื้องโบสถ์ครับผม เป็นกระผงกระเบื้องโบสถ์ครับ เรืองแสง เป็นผงกระเบื้องโบสถ์เรืองแสงครับผม เป็นพระปิดตาจัมโบ้ จัมโบ้รุ่นแรก รุ่นแรก จัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรก รุ่นมหาเศรษฐีสมปรารถนา วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พ่อแม่พี่น้องว่า สวยป่ะครับผม วัดป่าวังน้ำเย็น เลขโค้ด2หลักครับ เลขโค้ดก็สวยนะครับผม เลขโค้ดอีหยังวะนี่ครับ CC แม่นบ่ เลขโค้ด CC ครับ ผงกระเบื้องโบสถ์ครับผม เรืองแสง องค์สวยๆ อีก 10 ปี อีก 20 ปี 30 ปี เก็บไว้ให้ลูกหลานครับผม ศึกษา